นี่นะคะบริเวณที่มาวัดศีรษะทองนะคะ ก็จะมีข้ามทางรถไฟมาเนาะก็จะเจอวัดศีรษะทองนะคะ
ถูกมาถ่ายคู่กับไฟ
ตอนนี้แจ๊ก็อยู่วัดศีรษะทองนะคะ มาสักการะพระราหูนะคะ วัดศีรษะทองก็จะอยู่ตรงนครปฐมเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ถ้าใครเกิดวันพุธตอนคืนนะคะ แนะนำให้มา วันพุธตอนคืนนะคะ ก็จะมีพิธีใหญ่เนาะ นี่นะคะ บริเวณ คือถ้ามามาไม่ยากนะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้ นี่นะคะก็ เอ่อ ถวายของดำแปดอย่างเนาะก็จะทางวัดก็จะมี เอ่อของดำขายนะคะ ก็แปดอย่างก็พานหนึ่งก็ราคาประมาณสามร้อยบาท อืม ตรงนี้ก็มีหลวงพ่อทันใจด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำมนต์เนาะ อ่างน้ำมนต์ด้วย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีทำบุญลงศพด้วย นี่นะคะ ของดำก็จะขายตรงนู้นเนาะ